สวัสดีค่ะ ยายแรม Channel มาแล้วนะคะ จาก USA ค่ะ มื้อนี้ยายแรมสิพาพี่น้องมากินข้าวค่ะ กินข้าวยามมื้อแลง ดินเนอร์ค่ะ ดินเนอร์ เห็นบ่คะ ดอกไม้งามบ่คะเนี่ย ดอกกุหลาบสีแดงสดใสนะคะ เนี่ย เบิ่งไกลๆ เลยค่ะ ดินเนอร์คนเดียวก็แซ่บได้ค่ะ เนี่ย เห็นบ่คะ ดอกกุหลาบสีแดงนะคะ สดมากเลยค่ะ เสื้อกะแดง ดอกไม้กะแดง โอ้ ยายแรมมักขนาดค่ะ อะไรที่เป็นของแดงๆ เลยค่ะ เอา เมนูมื้อนี้มีหยังที่บอกคะ เมนูเด็ดแกงหน่อไม้ค่ะ นี่ ส้มผักค่ะ ส้มผัก ส้มผัก เครื่องเคียง มีปลาทู ปลาทู ปลาหมึก แล้วก็ปลาหวาน นี่ค่ะ ปลาทู ปลาทู ปลาทูค่ะ ตัวใหญ่ๆ ค่ะ ตัวใหญ่ๆ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ปลาทูตัวใหญ่ๆ นะคะ ทอด ตัวใหญ่ๆ เลยค่ะ อันนี้ก็ปลาหวานค่ะ ปลาหวาน ปลาหมึกแห้งค่ะ ปลาหมึกแห้ง ไฮไลท์ของงานนี้ ขาดไม่ได้ ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียว เห็นไหมคะ ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียว ก็มีทิชชู่ไว้เช็ดมือเนาะค่ะ อยู่อเมริกาต้องมีทิชชู่ไว้เช็ดมือนะคะ อีกอย่างมีความสะดวกสบายยามกินข้าวค่ะ อเมริกาเขาใส่จานพลาสติกค่ะ รองกินข้าว เฮาบ่ต้องล้างค่ะ กินแล้วก็ถิ่มเลย สะดวกสบาย อันนี้คือเป็นสะดวกสบายเลยค่ะ จานพลาสติก เนี่ยเขาจะใส่ตลอดเวลาเลย เวลารองกินข้าวนะคะเด้อ เฮาก็สิได้ล้างแต่เฉพาะพวกของใส่กับนี่ค่ะ ของใส่กับอย่างเดียว แต่ว่าของรองกินนี่ค่ะ คนแขกมาหลายๆ นี่ก็สะดวกสบายค่ะ ใส่ช้อนกระดาษ ใส่แก้วพลาสติก หรือว่าถ้วยพลาสติก ถิ่มเลยจังซี้นะคะ สะดวกสบาย แต่แพงบ่ ก็บ่แพงแล้วค่ะ ประมาณแพ็คละ 2 เหรียญ 2 เหรียญน้อยๆ จังซี้นะคะ มันก็มีความสะดวกสบายเนาะ เอามากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ กินแกงหน่อไม้ กินแกงหน่อไม้แซ่บๆ นำกัน นี่ยายแรมมักปั้นข้าวเหนียวแน่นๆ จังซี้ให้เป็นเหนียวๆ ถ้าเป็นข้าวสวย เอ้ย ถ้าเป็นข้าวเหนียวที่เป็นข้าวเย็นน่ะ ยายแรมมักขนาดเลยค่ะ มันเหนียว มันนุ่ม แต่ว่าข้าวนึ่งใหม่ๆ แบบว่ามาใหม่ๆ แล้วไปนึ่งใหม่ๆ นี่ บ่มักปานใด แต่ว่ามักแบบว่าให้มันเป็นข้าวเย็นนะนะคะ ข้าวเย็นเฮาก็เอาไปนึ่งนั่นแหละ มันจั่งแซ่บ นี่ ปั้นจั่งซี้โลด มา มา ลงมือค่ะ ลงมือค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ สาวอุบลมาอยู่อเมริกาก็กินแต่อาหารลาวๆนี่นะคะ ถ้าบ่มีพวกอาหารลาวๆคือสิอยู่อเมริกาบ่ได้ค่ะ เพิ่นจั่งใดล่ะ มันเคยกินเนาะค่ะเนาะ นี่หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ แซ่บขนาด ปลาทูค่ะ ปลาทู กินแล้วก็เบิ่งดอกไม้ไปนำ โอ้ สดชื่นค่ะ ยายแรมเป็นคนมักดอกไม้สีแดง
ไม่ no, 是这里。
ลูกสาวว่า my nose dirty ว่าซั่น I help you clean เพิ่นว่า เว้าไทยเว้าลาวนำ เอา จินนี่มานี่สิลูก หนูกินบ่นี่ กินบ่ กินปลาทู อ่ะ เอาบ่ เอาบ่ หนูปลาทู นี่ ปลาทูกับข้าวเหนียวให้ลูกสาว อ่ะ ลูกอ่ะ มานี่ มานี่ มาขึ้นมาหาแม่ ขึ้นมาหาแม่ อ่ะ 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 บ่เอาบ่ เฮ้ย มานั่งกับแม่มา มานั่งตรงนี้ลูก มานั่งตรงนี้ กินข้าวลูกสาวก็ยากเลย เพิ่นบ่ได้นอน อ่ะ อ่ะ สวัสดีก่อน นี่สวัสดีกล้องสิลูก บ่ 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 ทางนี้ก่อน นี่ นี่ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
น้องจินนี่ค่ะ น้องจินนี่เฟอร์ค่ะ หนูชื่อจินนี่เฟอร์ค่ะ จินนี่เฟอร์สิกินปลาทูกับข้าวเหนียวค่ะ อ่ะ แซ่บบ่ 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 แซ่บ แซ่บสิลูก แซ่บ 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 เนี่ยมื้อเช้ามายายแรมบ่เฮ็ดหยังหรอกค่ะ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วก็ ลูกชายน้อยก็เพิ่นก็สิกินอาหารเบบี้ฟู้ดเนาะ เพิ่นกินแล้วเพิ่นก็สิกินนม กินนมเพิ่นก็นอน เพิ่นนอนแล้วนี่ กินแกงหน่อไม้ บาดนี้ก็มีเวลามากินข้าวกัน แซ่บค่ะ แซ่บ เข้ากันขนาดนี้ แกงหน่อไม้กับของแห้งของทอดนี่ เข้ากันขนาดจ้ะ มากินข้าวกับเจนนิเฟอร์เด้อค่ะ จินนิเฟอร์กินหยังที่บอกกินปลาทู กินปลาทูกินก็ข้าวสูข้าวเหนียวเอาลูกอ่ะเห็นบ่เพิ่นจับกินเองเพิ่น <laughs> แซ่บแซ่บ บอกทุกคนที่ลูกว่าแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ เห็นบ่เนี่ย